สวัสดีครับ วันนี้อาหารเที่ยงเชฟพลนะครับ เป็น ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะครับ เป็นเส้นเล็กนะฮะ เส้นเล็กก็ เส้นหมี่นะฮะ แล้วก็ เส้นบะหมี่ ก็มีนะ นี่นี่ เนื้อเปื่อยแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อนะครับ อ่าราดเลยราดเลย ลงมาเลย ลงมาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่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  แล้วก็นี่ก็ผักครึ่งไร่นะ อ๋อ เชฟพลไม่ต้องคุยเยอะนะแดกเลย แคบหมูใส่ลงไป มีอะไรก็ขนใส่ไปเลย โอ้โห มีแต่เครื่องนะ นี่เนื้อเปื่อย ชิ้นเบ้อเร่อเลยเอา เส้นนะ รสชาติเข้มข้นนะ อันนี้ เอ็นนะ อืม เป็นแก้ว แคบหมู แล้วก็ผักครึ่งไร่นะ อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ต้องมีพริกย่างด้วยนี่เลย ดูถึงจะเผ็ดไหม อืม ไม่เท่าไหร่ อันนี้ส่วนเส้นนะ เส้นหมี่นี่นุ่มมาก อืม เนื้อเปื่อย อืม เออ อืม นี่เส้นบะหมี่มั่ง ลูกชิ้นเนื้อนะครับ อย่างเยอะเลย อืม อร่อย อันนี้ก็ถั่วงอกนะ ใส่ลงไป อือหือ เข้ากันนะ พริกย่าง อืม อืม ไม่เผ็ด เฉยๆนะฮะ ครับหมู อือหือ นี่ ชิ้นใหญ่ไป แต่ผมชอบเส้นหมี่นะนุ่ม อืม ตามด้วยผัก เนื้อ อืม อืม อร่อยทุกส่วนนะครับ พริกนี่ เข้ากันดีนะ แคบหมู อืม มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อพิเศษนะครับ อาหารนี่ธรรมดานะ แต่อร่อย อืม แม้ว่า ผักที่กินเยอะๆดีนะ สุกแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย